สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆและ FC ทุกท่านคลิปนี้เรามาเบิ่งสูตรหลักหน่วยล่างพี่น้องเด้อ หน่วยหนึ่ง หลักหน่วยล่างเน้นไปแต่หลักหน่วยตัวพ่วง เราจะมาหาอีกเนาะพี่น้องเนาะเน้น หลักหน่วยล่างไปก่อนเดี๋ยวหลักสิบเดี๋ยวสิหาให้อีกเด้อ ที่คิดวิธีทำในสูตรนี้ก็ตามนี้ได้ <coughs> ใส่หลักแสน หลักร้อย หลักร้อยบน หลักร้อยบน สองครั้ง7 2 14 7 2 14 7 2 14แล้วก็มาที่ หลักสิบล่าง เดี๋ยวเริ่มใส่คำเตือนผลการวิเคราะห์พี่น้องเด้อ คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเป็นการคำนวณสถิติย้อนหลังผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เดี๋ยวสิมาแก้ในสูตร นั่นเนาะ เมื่อวานนี่ ลงตัวนี้ไป ใส่ตัวนี้ผิดสูตร เด่นล่างระยะยาวกับสูตร <coughs> ตัวนี้สูตร ที่ นี่เป็นสูตรหลักสูตรนี่ยังบ่หลุดแม้แต่งวดเดียวได้ในพี่น้องได้นี่ สูตรจะเป็นสูตรที่ บวกค่าคงที่บวกหนึ่งนี่ จะเป็นสูตรนี้3 5 6นี่เป็นสูตรนี้ ส่วนสูตรนี้ แอดใส่ไปบวกครบพี่น้องหลักสิบ ขอบคุณ FC ที่ติดตามใส่เบิ่ง กันบ่เบิ่งให้เพิ่น จุดสรุปก็สิไปวิเคราะห์ก็สิไปเขียนตัวนี้ลงอีกเนาะ ตัวนี้มันต้อง บวก2ครั้งพี่น้องได้บวก2ครั้งเดี๋ยวเรามาบวกกันไหมเนาะ บวก2ครั้ง7 2 14 7 2 14เขียนไปไหมไปที4 4บวก3 4บวก3เป็น7 7บวก4ได้1เป็น6เป็น7เป็น8 8 8 6 6บวก3เป็น9 9บวก4ได้3 3บวก2เป็น5 เป็น5เป็น6เป็น7นะตัวนี้พอเอา เนาะ เป็น5 6 7 5 6 7มันก็จะไปที่ ก็ที่ส้นไปที่5ส้น5ตัวเดียวนี่ ฮะ ก็สิเดินไปที่5สูตรนี้ มัน สูตรนี้เดินยาวตลอดพอสรุปสูตรไอ้สูตรที่บวกค่าคง2นี่ไอ้บวก ค่าคงที่2นี่มัน หลุดไปงวดหนึ่ง หลุดไปงวดหนึ่งแล้วก็ งวดที่แล้วเนี่ยกลับมาเข้าอีกนะนี่งวดที่แล้วกลับมาเข้าอีก มาที่5ส้นกันที่5นี่มาที่5 1เนาะ งวดที่แล้วก็ส้นไปที่ บ่ส้นไปที่5กับ0นี่มานำกัน5 0งวดใหม่ส้นตัวเดียวไปที่5เฮาก็สิเด่นไปที่5นะพี่น้องเด้อ เด่นไปที่5มันก็สิไปส้นกับเด่นหลัก10เก่า นั่นล่ะหลัก10เก่าก็คือ หลัก10เก่า ใช่ละ10เก่าตัวนี้มันก็เป็น4เป็น5เห็นมัน4 5 6ที่เป็นในสูตรนี้ อันนี้ตัวเก่า ตัวนี้ก็ใส่มายาวคือกันแต่มาสรุปอยู่งวดนึงวันนี้ก็เข้ามาต่อเนื่อง1 2 3 4 4งวดนี่ งวดนี้จะเป็นที่5หรือเปล่า แล้วมันก็สิไปสัมพันธ์กันกับ เด่นล่างระยะยาวเทียบชน2สูตรมันส้นไปที่5เนาะ ส้นไปที่5ส้นไปที่5มาเบิ่งในสูตรหลักหน่วยนี่ จะเป็น2สูตรนะพี่น้องนะ <coughs> ตัวนี้ หลักแสน หลักร้อยบนหลักสิบล่าง มันเรื่องบวกค่าคงที่ตัวนี้ บวก3บวก3บวก3ค่าคงที่ไปที่3 4 3 2เป็น6เป็น0ได้1ได้1บวก3เป็น4บวก1เป็น5บวกเพิ่มไปตัวนี้บวก3แต้มนะพี่น้องนะบวก3ตัวนี้บวก1ผลที่ออก6 1 1มาที่หลัก หน่วย6 2 2 6 3 18 8บวก3ได้1 4 5ผลที่ออก2 1 1มาที่หลักหน่วย 6เป็น9เป็น11บวก3 4ผลที่ออก5 1มานำกัน มานำกันได้7บวก4 7บวก4ได้1เป็น6เป็น9บวก3เป็น2บวก1เป็น3ผลที่ออก2 3 3มาที่หลักหน่วยนี่ มานำกันอีกครับ8เป็น9เป็น10 4บวก3เป็น7บวก3เป็น0บวก1เป็น1ผลที่ออก5 1 1มาที่หลักหน่วย5บวก5ได้0 4บวก3เป็น7บวก3เป็น0บวก1เป็น1ผลที่ออก5 0 0มาที่ หลักหน่วย8บวก4ได้2 8บวก4ได้2 8บวก4ได้2บวก5เป็น7บวก3ได้0บวก3เป็น3บวก1เป็น4โมแมน3 2 6สันดอก ก็ว่าอยู่มันเลขตัวเลขมันคือสิเป็นเพี้ยน ตัวเลขมันคือสิเป็นเพี้ยน3 2เป็น4พะนะเบ้ย มันคืออ่านแป้นอ่านพิมพ์มันก็ยังเขียน เนี่ย เห็นไหม ว่ามันคือเพี้ยนเพี้ยน8บวก6 8บวก6ได้4เป็น9บวก3ได้2สันเด้อ บวก3เป็น5บวก1เป็น6ตัวนี้ก็สิมาหาแล้วมันก็สิมาสัมพันธ์กันกับ กับเด่น ล่างระยะยาวมันสิมานำกันซ้ำซะนะ นี่ ตัวนี้ก็หา บ่เบิ่งอีกสูตรหนึ่งนะพี่น้องเด้ออีกสูตรหนึ่ง มันเขียนทับกัน สูตรนี้ก็เป็นสูตรหลักหน่วย มาหลักหน่วยมาหลักหน่วย8มาหลักหน่วย1มาหลักหน่วย1มาหลักหน่วย1มาหลักหน่วย3มาหลักหน่วย นี่ไปประงวดหน่วย8บวก8บวก4ได้2เป็น8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 2บวก4เป็น6บวก5ได้1ผลที่ออก5 1ตัวนี้1มาหลักหน่วย6บวก4ได้0เนาะ5บวก4เป็น9เดี๋ยวนะ4บวก6ได้0 4บวก6ได้0 4บวก6ได้0ได้5บวก5ได้0ผลที่ออก50มานำกันเลย0มาที่หลักหน่วย8 8บวก6เป็น4เป็น5เป็น6ได้0แม่นบ่พี่น้อง มันเป็นทรงหลงเสียงเหลงนี่มัน ย่ามฟาวก็ได้ ลืมบวกตัวนี้พี่น้องเขียนหน่อยเดี๋ยวก็บ่เห็นโอ้ย นะเอามาอีก แล้วเป็นทรงหลงเสียงเหลงอีกนะ8 8บวก6ได้4เป็น5เป็น6 6บวก4ได้0ก็ใส่บ่ครบอีกเดี๋ยว FC ก็ทวงอีกโอ้ยก็ว่าอยู่นี่เนาะ ขาดตัวนี้ ต้องได้2มาเลย8บวก6 8บวก6ได้4เป็น5เป็น6เป็น7เป็น8 8บวก4ได้2บวก5เป็น7บวก5เป็น7นี่มันคือสิมานำกันได้บ่พี่น้องนี่ตัวนี้ มันก็สิชนไปที่2เนาะ ชนไปที่2ในตำแหน่งหลักหน่วย ก็ห้อยไว้เป็นตัวเพื่อเหลือเพื่อขาด หรือมันจะมานำกันก็เป็น ได้นะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเคยมานำกัน เคยมานำกัน2 3นี่ก็มานำกัน5 1นี่ก็มานำกันสูตรนี้มานำกันได้อยู่2กับ5แล้วก็เด่น มันเด่นที่สุดก็เด่นไปที่5พี่น้อง เด่นไปที่5 ตัวนี้ก็เป็น8ตัวนี้ก็เป็นสูตรเก่าเขื่อนนะพี่น้อง นี่ก็เป็นสูตรเก่ามันก็ไปคนละทีบคนละดนแดน เนี่ย ตัวนี้10เก่ามันก็เป็นที่5แต่หลัก10มันติด ดับ4ติดดับหลัก10 4ติดดับหลัก10ก็จะเหลือ350ในตำแหน่งหลัก10ก็สิมานำกันได้พี่น้อง มานำกันได้ นี่52ได้นะ52ได้ นี่ตำแหน่งหลักหน่วย อันนี้ก็เป็นหลักหน่วยเก่า นี่หลัก10เก่า อันนี้10เก่านี่ก็เป็นที่5ตัวนี้เด่นล่าง4กับ0เอา อันนี้เป็นหลัก หน่วยล่างนะพี่น้องเด้อเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและพี่น้องได้สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ